ตอนปลูกไม่ได้คิดอะไรจริง ๆ ค่ะทุกคนทำเกษตรแบบไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ แต่พอวันหนึ่งมันให้ผลผลิตแล้วค่ะ นอกจากกินไม่หมดยังนำไปขายได้อีกค่ะ พี่กุ๊กอยากจะขอแนะนำเลยนะคะ ใครที่มีพื้นที่ว่างนะคะ ปลูกกล้วยทิ้งเอาไว้ค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีมากๆเลยค่ะ ตลาดไม่ตันด้วย ยิ่งเข้าหน้าฝนแบบนี้นะคะ ปลูกผักยากมากๆเลยค่ะ แต่ว่าที่สวนของเราสองคนนะคะ ก็ยังมีกล้วยออกไปขายอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าที่สวนของพี่กุ๊กนะคะ ปลูกกล้วยเอาไว้เยอะมากๆเลยค่ะ นับได้ก็ประมาณ สองร้อย หลุมหรือว่า สองร้อย ต้นค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านนะคะนางจะมีการปลูกเพิ่มแล้วก็ปลูกเสริมอยู่ตลอดค่ะ แต่ว่าที่สวนของพี่กุ๊กนะคะ จะเน้นปลูกกล้วยน้ำว้าค่ะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านะคะ เป็นอะไรที่ขายง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการปลูกกล้วยน้ำว้านะคะ ไม่ต้องดูแลเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีด้วยนะคะ จากตอนที่เริ่มปลูกทีแรกนะคะ คิดไว้แค่ปลูกกินแค่นั้นค่ะ จนทุกวันนี้นะคะ เวลาผ่านไป สอง ปี สาม ปีนะคะ กลายเป็นรายได้ไปแล้วค่ะ จนทุกวันนี้นะคะ ที่สวนของเรามีรายได้จากการขายกล้วย ขายหัวปี แล้วก็ขายหน่อพันธุ์ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สวนของเรานะคะ มีการเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ปลูกกล้วยอยู่เรื่อยๆค่ะ ที่สวนของเราสองคนนะคะ มีการนำกล้วยออกไปขายอยู่ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราสองคนนะคะจะนำกล้วยออกไปขายเองค่ะ โดยไม่ขายส่งให้กับแม่ค้านะคะ ในการทำเกษตรที่สวนของเราสองคนนะคะ จะเน้นอินทรีย์มากกว่าเคมีนะคะ เพราะว่าที่สวนของเราจะเน้นปลูกไว้กินมากกว่านะคะ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินค่ะ พอกินไม่หมดถึงจะนำออกไปขายที่ตลาดนะคะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานมากๆเลยค่ะ